Double KO. Triple KO.
เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Marvel Super War ผมโอนิบาคุนะฮะ จากช่อง Wargaming วันนี้เราก็มารีวิวตัวแกมบิตตามคำที่ได้บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ บอกว่าแกมบิตมันเป็น carry ตีไก่ที่แรงมาก แรงจริงปาไพ่ได้แบบ <laughs> โหดมากๆ วันนี้มาคนเดียวนะฮะ เพื่อนยังไม่มา เลยมาซ้อมมือก่อน
First KO.
ก็ฟาร์มป่าครับ วันนี้ลองเล่นแกมบิตสายฟาร์มป่าดูว่า มันจะโหดเปล่าวะ ปกติยืนเลนก็กดเลนอยู่นะ เพราะปกติไพ่บนหัวเนี่ย ถ้าเราใช้ skill อะแล้วเราตีธรรมดาเรื่อยๆบวกก่อน บวกก่อน ตอนนี้บวกก่อน บวกก่อนดิ เอาดิ จะเอาเหรอ เอาดิ เฮ้ย ยังไง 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 โอ้โห โอ้โห เอาดิ ต้องตาย
An enemy hero has been defeated.
ล้มพร้อมกันเฉย
You've been defeated.
ต่อครับ แลนล่าง ต่อ ต่อเอาอีกเอาอีก
An ally hero has been defeated.
เอาอีก แก๊งล่างต่อ แก๊งล่างง่ายแล้ว แก๊งอีก เอาอีก เอาอีก เออ เอาดิ
An enemy hero has been defeated.
เรียบร้อย 2 ตัว
Double KO.
ใสๆ บอกแกมบิตแม่งแรงนะ ไม่ว่าจะต้นเกม late game ผมว่ามันแรงนะ มันปาไพ่เนี่ย มันปาไพ่มันจะมี skill ติดตัวมันที่ไพ่มันออกเนี่ย คือหลังจากเราใช้ skill ไง แล้วไพ่มันจะ ออก
An enemy turret has been destroyed.
ไพ่มันจะออก เราสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไพ่บนหัวมันจะขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงตัว K ถึงตัว J อะไรเนี่ย จนถึงตัว A A คือสูงสุด แรงมาก แรงจริง อย่าเพิ่งไปรีบใช้นะ skill หนึ่งอะ ให้ไพ่ A ขึ้นสูงๆ ทั้ง K ทั้ง J ขึ้นเป็นภาษา อังกฤษอะ ก็แรงแล้ว จริงๆ มาเริ่มเกมมาต้องอัพ skill 2ก่อนนะ อัพ skill 2ปารัวๆก่อน เอาบวกอีกแล้ว บวกอีกแล้ว จะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สักหนึ่งตัว เอา แบ็คแพนเทอร์จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ไหนห้าวจริงเลยโดด ulti เข้ามา โอ้โห เอาอีกตัวอีกตัว
KO. Triple KO.
โอ้โห triple kill ความแรง
Amazing.
ความแรงเอาไม่ลงมากับเพื่อนละห้าวอีกแล้ว ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ ฟาร์มแม่งแรงจริง จริงๆอ่ะพูดต่อจากเมื่อกี้นะ อัพ skill 2ก่อน อัพ skill 2ปาไปก่อนปาตอดไปก่อน ปาตอดไปก่อนพอปาตอดไปเสร็จปุ๊บตีตีตีไพ่บนหัว เห็น buff ไหมเห็น buff เห็น buff ตรงที่ว้าไหมเดี๋ยวล่อก่อนเดี๋ยวล่อก่อน เมื่อกี้เจอเหยื่อเจอเหยื่อกัปตันอเมริกาตัวตัวหน่อย ไม่รู้จะไหวปะนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆเอาที่ลองดูก่อนตัวตัวไหวไหมไหวไหมไหวไหมต้อง ulti ต้อง ulti โอ้โห โอ้โห
An allied hero has been defeated.
โอ้โหครึ่ง หลอดหายไปเลย โอ้ยเห็นไหมเนี่ยกลางต่อกลางต่อโอ้โหเกมนี้บวกเดือดจริงบวกเอาต่ออีกโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย
Double KO. Legendary!
นึกว่าจะรอดไม่เป็นไรต่อใหม่ต่อใหม่ เอาใหม่บวกต่อเกมนี้บวกยาวๆบวกยาวๆ ฟาร์มต้องโหดเอาสักตัวอีกสักตัวสักตัวเอาลงไหม
An enemy hero has been defeated.
ไม่ติดป้อมมึงโดนอีกตัว ไม่เกรงใจป้อมแรงนะมึงโดนอีกตัว เอแล้ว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 โอ้โห ไพ่โคตรเยอะ ปลาอย่างแรงแกมบิตแม่งโหดจริงนะ skill มันแรงอะหรือเป็นเพราะตัวใหม่จะโกงวะ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหเดด พูลแม่ง
An enemy hero has been defeated.
เดดพูลแม่งเป็นอีกตัวที่โกงนะ จนป่านนี้ก็ยังโกงอยู่ถ้าคนเล่นมันเป็นอะ ไอ้นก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  ไอ้นกเอาไง7 นาที10 ตัวนี่ลงแรงนะเนี่ย
Assemble.
ลงแรงนะเอาเลยเนี่ยเอาเลยเพื่อนเข้าเราก็ไหวเพื่อนเข้าเราก็ไหวนะ เซอร์เทอร์เนี่ย พอเพื่อนโดนไงเราไม่โดนไงเอากลางก่อน <laughs> เอามาอย่างเงี้ยมาเอา ulti ว้าวเอาโอ้โหโดดเข้าไปอีกว้าวว้าวไม่พอว้าว
Victory streak.
ว้าวไม่พอแถมตายอีกต่างหากโอ้โหชีวิต ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ลุยใหม่ ตายไป3 ตัว แต่ฆ่าไป10นะ เอาไงดีเอาไงดีวะเอาเฮ้ยนกบินโอ้โหนกแม่งห้าวว่ะแม่งบินเข้าไปก็โดนดิโดนโดนดิโดนดิโอ้ยเพื่อนเก็บไปหมดเลยอ่ะ
Hero has been defeated.
เอโอ้โหดูไพ่ดิ ไพ่แม่งแรงจริง จริงๆแกมบิต skill แกมบิตไม่มีอะไรเลยนะเอาแย้วแพนเทอร์เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วได้หมดนะได้หมดได้หมดได้หมดเอาอีกตัวเปล่าอีกตัวเปล่าอีกตัวเปล่ากัปตันกัปตัน
Double KO.
เพื่อนเอาไปหมดเลย
Victory streak.
2 ตัวเอาไปหมดเลยโอ้โห ใจคอ
An enemy turret has been destroyed.
War Machine แม่ง late game อย่างแรงไอเนี่ย late เห รอ late เหรอ
An enemy hero has been defeated.
late ไม่ให้ late เหรอ บอก War Machine แม่ง late game อย่างแรงเลยนะ แรงแบบเวอร์อะ ไอรอนแมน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 บินมาไงบินมาโอ๊ยเรียบร้อย
An enemy hero has been defeated.
บินมาไง บินมาคนเดียวตายอย่างเหงาเหงา
Assemble.
เซอร์เทอร์สักทีเถอะเซอร์เทอร์สักที ขอร้อง10 นาทีแล้ว ยังไม่ได้เซอร์เทอร์เนี่ย <coughs>
Victory streak.
Gambit จริงๆไม่มีอะไรนะครับคือ skill มันนะปาท่า2ไปก่อน ท่า2 เสร็จตีธรรมดาไปก่อนพอตีธรรมดาเสร็จมันจะหนีหรือเราจะหนีก็กด3แล้วค่อยเก็บ
Double KO.
skill 1ไว้ที่หลังเวลาไพ่บนหัวเยอะๆค่อยกดใช้ ส่วน ulti นี่ก็ดีดีดีแบบดีมากๆอ่ะ คือพอใช้ ulti ปุ๊บไพ่บนหัวเราเต็มตัว A เลย เรากด skill แถมเราใช้ skill ได้ทันทีเลยและแรงมากบวกก่อนจังหวะนี้บวกก่อน
Victory streak.
บวกก่อน เอา เอา
An enemy turret has been destroyed.
หนี เลย เนี่ยไม่มีอะไรเลย skill ใช้ไม่มีกี่ skill เลย จะจบไหมเนาะ คือ ulti มันนะพอเราใช้ปุ๊บเราต้านทานสถานะด้วยนะ แถม
An ally hero has been defeated.
ท่าหนึ่งเต็มอีก ถ้าเกิดเราใช้ท่าหนึ่งไปแล้วเนี่ยเราใช้ท่าหนึ่งได้อีกทีหนึ่งเลยนะถ้าเราใช้ ulti อะ
Rampage.
เท่ากับเราปาไพ่ได้2ทีอะ แบบ A อะ A บนหัวอุ้ยในป้อมก็ต้องเอาแล้วในป้อมก็ต้องเอาแล้วเอายังไงเอายังไงเอายังอุ้ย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 ดูดเลือดก่อน เป็นไงทันสังหาร <laughs> ดูดเลือดคีฟก่อน ยังไหวยังไหวยังไหวจังหวะเมื่อกี้รอดได้ไงวะ เชื่อไม่น่าเชื่อ รอดเฉย รอรอรอ เตรียมบวก งงมากว่ะเมื่อกี้รอดได้ไงวะ มือนี่กดเป็นระวิงเลย ไอรอนแมนเว้ยไอรอนแมนไอรอนแมนตัวเดียวอ้าวหายเข้าป่า ตัวเดียวเนี่ยชอบคนเดียวไงดันเลนคนเดียว โอ้ยวาร์ปวาร์ปเรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆวาร์ปวาร์ปเหรอวาร์ปโอ้ยเอ้ย จิ้มหลายตัวนะ จิ้มไม้อะไรเนี่ยจิ้มไม้วอลอ่ะหลายตัวนะเราอะ สกอร์ตอนนี้ก็ 14-3 นะช่วยไป6 เล่นฟาร์มรู้สึกว่าแรงกว่าอยู่เลนนะ ถ้าคนอื่นเขาให้เราเล่นนะ <laughs> เอา buff ก่อนเอา buff ก่อนกลางมีเหลืองอีกแล้ว กลางมีเรื่องอีกแล้ว ต้องเข้าแล้วต้องเข้าโอ้โหปาลัดไปหนึ่งดอกอุ้ยลัดอีกหนึ่งดอกโอ้ย
Nice assist.
ป้อมแตก
KO.
เก็บ buff ก่อน buff อันนี้เพิ่มวิ่งเร็วด้วยนะ
Enemy turret has been destroyed. Incredible.
แต่เราต้องใช้ skill ดู skill ล่างบ่อยๆนะพอมันครบ3ครั้งเนี่ยปุ๊บมันจะ skill มันจะหายนะเราต้องรีบใช้ skill อื่นต่อเพื่อสะสมไพ่บนหัวนะ จะจบเลยไหมจะจบเลยไหมจะจบเลยไหมเอาไงเอาโอ้โหครึ่งหลอดหายโอ้ยเอาไงเอาจะเอาเหรอนกจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ไม่ติดบ่อมึงแรงนะ ดันต่อดันต่อเกมนี้เหนื่อยจริง เกมนี้เหนื่อยจริงๆนกยังไง
Ally hero has been defeated.
นกยังไง ไม่เอาดีกว่านกบอกไม่เอาดีกว่า ถ้าเราใช้ skill แล้วไพ่มันหายเนี่ยมันหมดเนี่ยบนหัวเนี่ยเราใช้ต่อเอาอุ้ยมาเยอะว่ะถอยก่อนเถอะเพื่อนช่วยไม่ได้จริงว่ะ โอ้โหเยอะขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาตายเลยนะเอาตายเลยนะ โอ้วิ่งเข้ากันกี่ตัววะนะ เอาตายเลยอ่ะ
Hero missing.
โทษทีเพื่อน ไม่ไหวจริงๆ เมื่อกี้เห็นแล้วไม่ไหวจริง
Retreat.
เรา carry บอบบาง แม่งบางมากจริง บางจริงนะ ข้างมันก็ carry 2นะข้างเราก็ carry 2ข้างมันมี War Machine กับตัวนกข้างเรามี Hawkeye กับเนี่ย Gambit carry 2เวทไอรอนแมนข้างนู้นนะฮะข้างเราเป็นน้ำแข็ง ส่วนทินนี่ก็ตัวแท้งตามสไตล์แต่นู่นมีกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาถึกอยู่นะ อ้าวจะเอาอีกแล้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 วโอ้โหโอ้โหเอาซัดเพื่อนตายไปแล้วเหรอยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ต้องเข้าเฮ้ยโอ้ยนิดเดียวเองอะ โอ้ อะไรวะสู้คนเดียวไหมคือ ไม่ซับนะ บ่นใครวะ เอาตัวก่อนตัวตัวก่อนตัวตัวก่อนตัวตัวก่อนโอ้โหดูไพ่ดูไพ่ความยาว ข้างนู้นมีกัปตันอเมริกาแท้งกับ Black Panther
Retreat.
ฟาร์มน่าจะฟาร์มนะ ไม่ได้ดูเลยเกมนี้เหนื่อยจริงไม่ได้กดอะไรดูเลยเนี่ย แทบไม่ได้หยุดเลย เอา ฮอกอายเอาอีกแล้วฮอกอายเอาอีกแล้วทำร้ายเพื่อนนะทำร้ายเพื่อนเอา ชุดเดียว skill เดียวเองเลือดเหลือแค่นั้น
Enemy hero has
โอ้โห
Victory streak.
300
Double KO.
เนี่ยที่ผมบอก iOS เนี่ย450เนี่ย ping อะ อะไรวะ เห็นไหมเนี่ยเห็นว่าไม่ได้โม้เนี่ยแม่ง ping ขึ้น450เฉพาะ iOS ลืมบอกวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ ที่จอเหลือแค่นี้พอดีอัดใน iPad mini 5 เราก็ไม่รู้ว่าจอมันจะเหลือแค่นี้ ปกติอัดใน iPhone ROG เอ้ยปกติอัดใน ASUS ROG 2ไง บวกก่อนบวกก่อนเดี๋ยวค่อยคุยบวกก่อนบวกก่อน ตัว Q แล้วตัว Q ไพ่บนหัวตัว Q แล้วตัว Q แล้ว ไพ่หายซะก่อนปกติอัดใน ASUS ROG 2ไง นี้ลองมาเล่น iPad mini 5 ดู จอแม่งใหญ่ดีมันเต็มตาดิ แต่ก็อย่างที่บอกอะว่าพอของ iOS ระบบมันชอบขึ้นแบบเนี้ยโอ้โห โอ้ยแรงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงยังวะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยเอาดิ เอาต้องเอาแล้ว แม่งกูรอดอีกแล้ว รอดเฉย ไม่มีเคียวดูดเลือดนะเรียบร้อยไปแล้วนะเมื่อกี้ ต่อเมื่อกี้เนี่ยเล่น iOS เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยขึ้นปิง 450 เห็นว่าค้างเฉยเอาดิเอาดิเอาดิ ลอยโอ้ยต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วเพื่อนเข้าต้องเข้าแล้วโอ้ยไพ่ยังถึง ไพ่ยังถึง นี่นกมันแหล่ห้าวเอาเยอะเอาเยอะเอาไหมเอาไหมเอาไหม โดดสวนเนาะโดดสวนนี่ไงสวนเหมือนกัน ซัดไป26จบแล้วมั้งต้องจบแล้ว เรียบร้อย วันนี้ก็มารีวิวแกมบิต อาจจะตัดเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าเวลามันไม่อยากให้เกิน15นาทีอะอยากให้มันอยู่แค่15นาที อาจจะตัดเยอะหน่อยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงลืมกดติดตามนะเดี๋ยวครั้งหน้าว่าจะเล่นตัวไหนเดี๋ยวมาให้ดูนะครับแคปรูปก่อนแคปรูปอวดเพื่อนนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกดซับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณนะครับ